เอาละครับ สวัสดีนะครับ FC ช่องนูพระนครทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราจะมาจัดอันดับนะครับของ เหรียญ พระครูสุนทรโชติธรรมหรือหลวงปู่บุญมา สายเหนียวปาจีนนะครับ อันดับที่1พยัคฆ์มหาอำนาจ เงินไหลมา หรือเสือ3นะครับ
Okay.
อันดับที่2หัวเลดพยัคฆ์พันล้าน
Okay.
อันดับที่3ทรัพย์สิริ
Okay.
อันดับที่4มงคลเอราวัณส่วนอันดับที่5รวยพญาไก่
Okay. Okay.
อันดับที่6 5แชะอันดับที่7รวยชนะจน
Okay. Okay.
นะครับ ทั้ง7รุ่นนี้ที่ผมพูดมาเป็น7รุ่นที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับ FC ท่านไหนมีรุ่นไหนที่ผมพูดนะครับไปแล้วทั้ง7รุ่น สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะ และเดี๋ยว EP หน้าเรามาจัดอันดับวัตถุมงคลของเกจิท่านอื่นกันต่อครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย นะครับ ในการจัดอันดับ ไม่ใช่ว่าอันดับ1จะต้องสวยเสมอไปอันดับ2จะต้องสวยเสมอไปนะครับที่ผมยกขึ้นมาทั้ง7รุ่น ก็คือเป็นรุ่นที่ น่า เก็บแล้วก็น่าสะสม สวยทุกรุ่นผมแค่ยกตัวอย่างขึ้นมาให้พี่ๆทุกคน FC ทุกคนได้รู้จักนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับอาจจะเป็น EP สั้นๆนะครับก็ฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่เป็นสายเหนียวปลาจีนนะครับหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องนุพระนครขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ